ไทยเหนื่อยแน่ ถ้าไม่รีบกระตุ้นท่องเที่ยวก่อนพัง สวัสดีครับ ออฟ GoNoGuide อ่านสด ก็เป็นข่าวที่ออฟสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อ่านสดก็คือเรารู้ข้อมูลพร้อมกัน ครับ อันนี้ก็สรุปก่อนตามหัวข้อคือ เพราะว่าไทย กำลังเจอศึกหนัก เรื่องภาพลักษณ์ความไม่ปลอดภัย ทำให้นักท่องเที่ยวจีนหายไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเงินบาทก็แข็ง หมายความว่าถ้า ถ้าค่าเงินที่ไหนอ่อนก็คือมันถูกปุ๊บใช่ไหม คือถ้าค่าเงินที่ไหนถูกก็ทำให้คนก็อยากมาเที่ยวมากขึ้น อ่า ค่าเงินแล้วก็เหมือนจะแพงขึ้น แต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ย อย่างเวียดนามออฟก็พูดไปหลายรอบก็คือกำลังสร้างแลนด์มาร์คใหม่ ตอนที่ออฟไปเลยนี่แหละ กำลังสร้างอยู่เลยเนี่ย สร้างแลนด์มาร์คฝีมือมนุษย์ ซึ่งของเราแทบไม่มี ก็คือเอามาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ชิงลูกค้าเราไปเรื่อยๆ ก็คือรัฐบาลพูดตลอดนะ การท่องเที่ยวคือเครื่องยนต์หลักของประเทศ แต่รัฐบาลกลับไม่ทุ่มเทพัฒนาเลยนะ นั่งรอรับประทานงบประมาณอย่างไอ้ภาษีที่ได้จากรายได้ท่องเที่ยวอย่างเดียว เอ่อ ต่างจากเพื่อนบ้านครับ ไม่ใช่เฉพาะเวียดนามมาเลด้วย ลงทุนสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ตลอดเวลา ก็คือเอกชนออกมาบอกว่ารัฐเนี่ยควรมีมาตรการที่จริงจังกว่านี้ เอ่อ ก็คือหลายมาตรการที่งัดออกมา ตอนนี้คือกระตุ้นแต่คนในประเทศ แต่ว่าไม่มีอะไรที่ล่อตาล่อใจต่างชาติเลย นะ ถึงจะมีบ้างเคยพูดข่าวแต่มันแค่กระกระจิตกระจิตอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าใกล้ไฮซีซั่นคือช่วงท่องเที่ยวแล้ว แต่เผลอๆช่วงท่องเที่ยวไฮซีซั่นคือปลายปีของเราเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิด ก็เลยบอกว่าถ้าไม่รีบกระตุ้นเนี่ยเหนื่อยแน่ครับ ฉะนั้นเพื่อนๆถ้าอยากฟังเวอร์ชันยาวกว่านี้ก็ไปดูที่ YouTube GoNoGuide นะครับ โอเค ตัด <laughs> อันนี้ก็เอามาจาก bangkok biz news dot com ไทยแอร์เอเชีย ชำแหละแหล่ง เอ้ย ชำแหละโจทย์ท่องเที่ยว ประเทศไทยเหนื่อยแน่ หากไร้มาตรการกระตุ้น ก็ถือว่าสายการบินนี้ก็เป็นเครื่องจักรอย่างหนึ่งในการช่วยกระจายการท่องเที่ยว <laughs> ถามว่าถ้าไม่มี low cost airline อย่างเนี้ย คือ อ่ะ โอเค ทุกวันเนี้ยมันมีหลายยี่ห้อแหละ มีเวียดเจ็ต มีไลออน มี blah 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 แต่ว่าตั้งแต่ต้นมาก็เจ้านี้เป็นเจ้าแรกใช่ไหม ฉะนั้น แต่ว่าวงเล็บว่าเขาเป็นบริษัทร่วมทุนนะ กับมาเลเซียนะ เออ ฉะนั้นแสดงว่าเป็นลูกผสม ก็คือไทยเรา เอ๊ะ แต่สายการบินอื่นก็ลูกครึ่งเหมือนกันหมดเลยนะ เวียดเจ็ตก็เวียด ลูกครึ่งเวียดนามใช่ไหม ไลออนก็อินโดนะ เราไม่เคยมีของตัวเอง เอามีนกแอร์ แต่ว่าไม่ ไม่สำเร็จ เออ เออ ใช่ ครับ ก็คือแอร์เอเชียออกมาเตือน เออ ก็คือเนี่ย ใกล้จะเข้าช่วง high season แล้ว ที่ทุกคนต่างรอคอย ทั้งปีก็มารอคอยแต่ปลายปีนี่แหละ เพราะว่าเป็นช่วงที่ไทยแบบไม่ค่อยหนาวใช่ไหม วงเล็บตอนนี้ก็ไม่ค่อยหนาวอยู่แล้วนะ มาสิตอนเนี้ย เออ เราจะมีฝนอยู่ ครับ แต่ว่า เรายังไม่แก้สักทีปัญหาเรื่องภาพลักษณ์ความปลอดภัย ทำให้นักท่องเที่ยวจีนไม่มา คือเหมือนเขาไม่ไว้ใจเราอีกต่อไปแล้วอะขนาดเราให้ฟรีวีซ่าแล้วนะ ตอนเราไม่ให้ฟรีวีซ่าเนี่ยคือก่อนที่ เอ่อก่อนจะให้ฟรีวีซ่าเขาก็ยังเคยขอวีซ่า on arrival มาจ่ายเงินที่สนามบิน สองพัน เขายังมากันถล่มทลายพอเราให้ฟรีวีซ่าปุ๊บกลับมาน้อยลงซะงั้น ครับก็คือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมี อย่างโดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่เขาสร้างขึ้นมาดึงดูดต่างชาติไปจับจ่าย อย่างที่เราเคยไปดานังเนี่ยเขาก็มีเอ่อบานาฮิล มี อะไรอีกที่เขากำลังสร้างขึ้นมาเออ ของเรามีอะไรอ่ะ คือต้องมีแบบเป็นการเป็นงานนิดนึงนะเออเฉพาะบางจังหวัดที่อาจจะมีบ้างนะแต่ว่ามันแบบ ไม่ได้ดึงดูดนะ ก็คือส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำโดยเฉพาะรัฐบาลไม่ยอมทำเลยแหล่งท่องเที่ยวฝีมือมนุษย์ ครับก็คือ ประธานของบริษัทแอร์เอเชียของไทยเออ ก็คือบอกว่าที่ผ่านมาทุกรัฐบาลเนี่ยมักจะเสนอ จะบอกเสมอ ว่าภาคการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหลักของไทย หาเงินได้เร็วที่สุดง่ายที่สุดครับจริง แล้วจะบอกว่าประเทศเจริญแล้วไม่มีก็ไม่ได้เน้นท่องเที่ยวก็ไม่ใช่นะแทบจะทุกประเทศในโลกนั่นแหละถ้าถ้าเป็นไปได้เขาก็จะเน้นอย่างยุโรปเนี่ยก็มีไงสเปนไงอิตาลีไง เออท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกเนี่ย นะไทยยังไม่ถึงขั้นอันดับต้นๆนะเอ่ออเมริกานี่ไงคนมามากที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งเศสเนี่ยอันดับสองของโลกเนี้ยเออประเทศพัฒนาแล้วเขาก็เน้นท่องเที่ยวนะ ฉะนั้นเป็นอะไรที่แบบ เราไม่ได้ทำอะไรมากอ่ะก็คือเรามีแหล่งธรรมชาติที่ดึงดูดใช่ไหมทะเล วัฒนธรรม อะไรต่างๆเรามีอยู่แล้วเขาก็แค่อยากมาเห็น ก็เขาเลยบอกว่าหาเงินได้เร็วที่สุดง่ายที่สุดแต่กลับไม่ดูแลเท่าที่ควร ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ ครับก็คือ เห็นว่าหาเงินได้ง่ายก็ปล่อยปล่อยแล้วก็ มีทำมาหากินหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่ากลับไม่พัฒนาครับแต่เพื่อนบ้านกำลังพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ ก็คือ ไม่มีการสนับสนุนการลงทุนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแบบมนุษย์สร้าง man-made attraction ถ้าใครนึกไม่ออกนะดิสนีย์แลนด์ก็เป็น man-made attraction ทำไมเวลาไปประเทศที่มีดิสนีย์แลนด์อย่างเช่นไปโตเกียวเอ่อหรือ Universal Studio ที่โอซาก้าทำไมถ้าเราได้ไปโอซาก้าหรือไปโตเกียวทำไมต้องต้องอยากไปพวกนั้น เอออันนี้มนุษย์สร้างไงถูกป่ะ เออของเราไม่มี จริงๆแล้วน่าจะน่าจะดึงดิสนีย์ให้มาสร้างได้นะ <laughs> ทำไมไม่มีติดอะไร <laughs> เออทีนี้คือ เราไม่เคยมีประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขามีแหล่งท่องเที่ยวแมนเมดแทบจะทุกเมือง จนสามารถแย่งชิงนักท่องเที่ยวไปได้ เอ่อถ้ามันมีอ่ะมันก็เศรษฐกิจก็จะหมุน ดีมากๆ คือคืออย่างที่ไปดานังที่เวียดนามเนี่ย เขาก็ถนนทุกสายมุ่งสู่บานาฮิล <laughs> ก็ก็จะมีทัวร์จากในเมืองเนี่ยเข้าไปสารพัดเลย จะแค่ไปส่งเฉยๆ หรือจะแบบว่า one day tour หรืออะไรโหสารพัด ก็ แล้วแล้วทีนี้มันไม่ใช่แค่นั้นก็จบไงก็คือ พอเราดึงคนมาได้ปุ๊บเนี่ยเราเนี่ยอย่างวันก่อนพูดข่าวเรื่องภูเก็ตมหานครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราต้องดิ้นรนขนาดว่าต้องทำตัวเองให้เป็น ระดับมหานครเราถึงจะ เอาเงินรายได้ของเราเนี่ยเก็บไว้กับจังหวัดตัวเองได้อะคิดดู คือทุกจังหวัดเนี่ยเวลามีรายได้เนี่ยส่งเข้าส่วนกลางหมดกรุงเทพยังกับเป็นกงสี ก็คือเป็นคนจัดสรรเงินมาแต่แล้วมันก็ไม่ยุติธรรม กลายเป็นว่า ให้แบบไม่ยุติธรรมจังหวัดที่หาเงินได้เยอะก็เลยกลายเป็นว่าต้อง ต้องไม่มีเงินพัฒนาครับภูเก็ตก็เลยต้องเรียกร้อง ให้ผ่านกฎหมายให้เป็นมหานครจะได้เก็บภาษีไว้กับตัวเองได้สัก สองสาม หมื่นล้านต่อปี ไว้พัฒนาจังหวัดซะบ้างอะไรอย่างนี้ ครับเคยไปเคยไปภูเก็ตก็จะรู้ว่า เมืองเก่าที่ให้เที่ยวเนี่ยมีแค่โซนเล็กๆแล้วก็นอกนั้นก็เป็นทะเลแล้วนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย ไม่ต่างจากจังหวัดอื่นเลย ก็คืออ่ะกลับมาต่อในข่าวนี้ <laughs> เรื่องภาพลักษณ์ความปลอดภัยเนี่ยไทยเราแทบทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้หรือไม่ได้ทำกันแน่ ทำไมเขาจึงไม่ทำอุตส่าห์เปลี่ยนรัฐบาลแล้วทำไมเขาจึงไม่ทำเรื่องนี้มีมาตั้งแต่รัฐบาลเอ่อรัฐบาลเผด็จการทหารแล้วนะ ที่ว่า นักท่องเที่ยวจีนมาเนี่ยเขาหลายรอบมากแล้วไม่ใช่เขาเซนซิทีฟเขาหลายรอบมากแล้วก็ยังไม่แก้เรือล่มโดนฆ่าเอ่อโดนลักพาตัวอะไรสารพัด เราก็ยังไม่ได้ทำพอมาเปลี่ยนเป็นรัฐบาลเอ่อที่เพิ่งจะออกไปเนี่ยก็ ก็ไม่ทำเออ ก็คือ เอเชียต้องการให้รัฐบาลใหม่เร่งออกมาตรการกระตุ้นท่องเที่ยวจริงๆ ก็ไปดูเพื่อนบ้านว่าเขาทำอะไรบ้าง แล้วที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้าง <laughs> เปรียบเทียบกันบ้าง <laughs> เพราะประเทศไทยนี่นี่นี่เน้นเลยประเทศไทยแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย ประเทศไทยแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นหัวข้อเลยไหม ก็คือ จีนเขาไม่มา เราก็ไม่ได้ไปกระชับความสัมพันธ์อะไรกับเขาเลยนะ เออเราไม่เคยไปคือระดับรัฐบาลเนี่ยต้องไปคุยกันกับทางการของจีน มีอะไรเกิดขึ้นบ้างแสดงความจริงใจ เอ่อแล้วการันตีว่าต่อไปจะทำให้ดีขึ้นอะไรก็ว่าไปนี่ไม่ได้ทำเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็ยังไม่ได้ทำเออก็คือไงมีมีใครสกัดไว้หรือ ทำไมทำไม่ได้ ก็คือ มันต้องเหลืออดจริงๆเขาถึงจะออกมาพูดนะนะไม่งั้นเราเขาจะมาพูดให้โดนด่าเล่นทำไม ก็เลยบอกว่าบริษัทเนี่ยเขาเป็นเจ้าแรกๆของการที่ เป็น low cost airline ในไทยไงถ้าไม่มีเจ้านี้เป็นคนบุกเบิกก็ครับแม้กระทั่งคนในประเทศเองเวลาจะไปต่างจังหวัดทำยังไงไม่มีรถ เฉพาะจังหวัดใหญ่ๆจะเข้ากรุงเทพเท่านั้นถึงจะมีรถทัวร์แต่นอกนั้นจังหวัดต่อจังหวัดข้างๆกันหารถยากมากเออ ก็คือ หลังเทศกาลตรุษจีนปีนี้นักท่องเที่ยวหายไปเยอะเพราะภาพลักษณ์ความปลอดภัยเราแทบทำอะไรไม่ได้ทำให้ทุกสายการบินต้องมาทำการตลาดเส้นทางบินในประเทศ โดยรัฐบาลมีแนวคิดผลักดันแจกตั๋วบินฟรี ให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่รอติดตามผลว่าจะเป็นอย่างไรแต่มันก็แค่ สองถึงสี่ แสนที่เอาว่าช่วยอะไรไม่ได้หรอก แถมยังเน้นไปเมืองรองด้วย เออ หากไร้มาตรการประเทศไทยมีแต่คำว่าเหนื่อย ที่ผ่านมาคือภาคการท่องเที่ยวไทยมีการโฟกัสตลาดนักท่องเที่ยวกลุ่มใช้จ่ายสูงส่วนใหญ่ก็มาจากยุโรปแต่จริงๆแล้วประเทศไทยสามารถรับนักท่องเที่ยวได้ทุกส่วน เอ่อจะเป็นกลุ่มที่บินกับ low cost อันนี้เนี่ยกลุ่มใช้จ่ายสูงก็ไม่ไม่ได้นั่ง low cost ใช่ไหมเออแอร์เอเชียเป็น low cost ไง <laughs> อันนี้เออเราไป ก็คือเอาได้หมดทุกกลุ่มเลยจริงๆแล้วไม่ใช่จะเอาแต่กลุ่มแพง บ้านเรามีความหลากหลายมากคือถ้าเขาเอาแต่กลุ่มแพงหมายความว่าพวกธุรกิจเล็กๆก็จะตายเพราะว่านักท่องเที่ยวรวยเขาไม่มาเดินตลาดหรอก เพราะนั้นอย่าไปเจาะจงเลยว่าจะเอากลุ่มไหนขอแค่ดูแลเขาให้ดีมีสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่ม โดยเฉพาะค่าโดยสารขนส่งสาธารณะในหลายเมืองท่องเที่ยวยังแพง ทำให้ค่าใช้จ่ายแพงเรื่อยๆในแต่ละปีเป็นสาเหตุทำให้นักท่องเที่ยวเปลี่ยนใจไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านแทน ครับผู้ว่าททท คนปัจจุบัน <laughs> ครับ แสดงว่าทำงานยังไม่เข้าเป้า เออ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เขาคนเดียวหรอกผู้ว่าทททเนี่ยก็เกี่ยวกับรัฐบาลด้วยที่ไม่ยอมสนับสนุน ทำไมนะทำไมทำไมเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น ก็ เดี๋ยวค่ะ บาทแข็งเกินไป นักท่องเที่ยวไทยจะไม่ได้อานิสงส์จากไฮซีซั่น ก็คือแม้แต่คนไทยเองก็ยังแห่ไปเที่ยวญี่ปุ่น เพราะว่าเงินเยนอ่อน เหลือแค่ยี่สิบต้นๆเองอะ ตอนที่ออฟเคยไปครั้งสุดท้ายนะ ซึ่งหลายปีมากแหละ ก่อนประมาณก่อนโควิดนิดนึงอะ ตอนนั้นน่าจะยี่สิบแปด ตอนนี้ยี่สิบ เท่าไหร่ละ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อะไรอย่างงี้ อ่อนลงมาก <laughs> แต่ของเราแพงขึ้น ก็หมายความว่าเขาแลกเงินมาได้น้อยลง เขาก็เลยเปลี่ยนใจ <laughs> เออ ก็คือตอนนี้บาทแข็ง คนไทยจะไปเที่ยวประเทศไหนก็ได้แล้วตอนนี้ ฮะ จริงเหรอ อัตราแลกเปลี่ยน สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์ เหลือ สามสิบเอ็ด บาทต่อดอลลาร์ หายไปสองบาทถือว่าเยอะ อ๋อ หมายถึงว่าไปเที่ยวไหนก็ได้ หมายถึงว่าที่แถวๆในเอเชียด้วยกันเนี่ย เออ ถ้าไปยุโรปนี่ยุโรปแพงขึ้นนะ เออ ทำให้คนไทยทะลักเข้าญี่ปุ่นในตอนนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ ของ ของตัวเองก็เปิดเที่ยวบินญี่ปุ่นเพิ่มเรื่อยๆ ครับ ก็ ข้ามข้าม แนะนำอัดฉีดเงินกระตุ้นท่องเที่ยว อัดฉีดยังไงอีกไง อ๋อ นี่หมายถึง Air Asia X อันนั้น Air Asia ใหญ่ที่พูดก่อนหน้านี้ อันนี้เป็นย่อยลงมา ก็คือ X ก็คือไปต่างประเทศ เอ่อ ก็คือต้องการให้รัฐบาลชุดใหม่ เร่งสร้างความเชื่อมั่นความปลอดภัย ดูว่าชุดใหม่เขาจะทำอะไรไหม เอ่อ ประเด็น สร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยเพื่อกระตุ้นให้จีนเข้ามา เอ่อ ก็คือ แปด เดือนแรกเนี่ยของปีนี้นักท่องเที่ยวเข้าไทยลดลง ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว เพราะว่าเราหวังกับช่วงท้ายสุด เพราะว่าไอ้ เอ่อ มา ยี่สิบสาม ล้านใช่ไหม ปีที่แล้วมา สามสิบห้า หมายความว่า ประมาณสอง เอ่อ ประมาณหนึ่งในสามที่เหลือจะมาตอนปลายปี ครับ ซึ่งเป็นก้อนใหญ่ จะลดลงอีกไหม ครับ ก็คือถ้าเกิดว่าช่วงปลายปีนักท่องเที่ยวยังมาพอๆปีที่แล้วเลยเขาคงตีปีก อ่า แต่ว่าถ้าเกิดมาน้อยลงด้วยเขาคงเต้น <laughs> เต้นว่าเดี๋ยวถ้ามันปีถัดไปมันลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะเป็นยังไง ครับ อยากเห็นอัดฉีดเงินเพื่อสนับสนุนท่องเที่ยว เช่นแจกตั๋วบินในประเทศให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ เป็นไอเดียที่ดี คล้ายกับที่ญี่ปุ่นเคยทำก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันน้อยนะ แล้วต้องไปจองกับบางสายการบินด้วยซ้ำอ่ะ มันต้องแบบ ให้หมดเลย สายการบินไหนก็ได้ แล้วก็มีวิธีการแลก เอ่อ โหลดแอปมาแล้วก็แลกตั๋วบินฟรี แล้วก็ไปโชว์ตอนบินเหลือไปจองเหลืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ Air Asia X ก็แนะนำว่าไทยควรมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ แลนด์มาร์คใหม่ๆ มาแข่งกับเวียดนาม เพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวหนีไปเที่ยวเวียดนามจำนวนมาก ถามว่าสิ่งที่เขาลงทุนคืออะไรตอนนี้ รถไฟฟ้าในกรุงเทพอีกแล้ว เขามีเงินเขาก็ไปลงรถไฟฟ้าหมด ไม่ใช่เพื่ออะไร เพราะว่าเขาก็จะสร้างคอนโดอสังหาอะไรในกรุงเทพต่อได้อีกตามแนวรถไฟฟ้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าไอ้เงินที่จะไปลงกับสร้างแหล่งท่องเที่ยวอะไรในต่างจังหวัดเนี่ย ซึ่งมันใช้เงินน้อยกว่ามาก กลับไม่ค่อยมี แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะทำ ครับ โอเค ก็คือเหนื่อยแน่ๆเลย ถ้าเกิดว่ายังไม่ทำอะไรอีก แล้วก็จะมาดู ปลายปีนี้ <laughs> ว่าจะมีเสียงงองแงอะไรออกมาอีกไหมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการติดตาม GoNoGuide ก็ดูได้ที่ GoNoGuide ดอท คอม นะครับ ถ้ามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว